ครับ อันนี้เป็น อ๋อมอบให้ท่านนายกโชตินะครับจากท่านนายกทีมไทยงานนะครับขอบคุณมากครับ เอาถ่ายรูปนกถ่ายรูปข้างหลังก่อนเร็ว ครับ ทางทีมไทยงามเตรียมมาครบนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้พิธีจด ลงนามต่อสัญญาคู่มิตรเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะจะพิธีเดี๋ยวให้ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคท่านมานพเนติวุฒิสาร กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับครับผม แสดงความยินดีกับพิธีลงนามต่อสัญญาคู่มิตรวันนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคมานพเนติวุฒิสารครับเชิญเลยครับ ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ท่าน นายกทั้งสองสโมสรนะครับ ท่านโมมิดโรตาเรียน แขกผู้มีเกียรติครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำ สวัสดีเป็นภาษาปากใต้ก่อนนะครับเมื่อกี้กล่าวเป็นภาษาเหนือแล้ว ผมขออนุญาตกล่าวเป็นภาษาปากใต้นะครับ ยินสวัสดีครับ มวลสมาชิกสโมสรเชียงใหม่ถิ่นไทยงามและสโมสรต่างๆที่อยู่เชียงใหม่ครับชาวภูเก็ตยินดีต้อนรับครับ
อะไรฮะ ครับครับครับนั่งข้างล่างครับ
ครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่ง ที่ทั้งสองสโมสร ได้นัดมาพบกันที่ภูเก็ตมาเพื่อจะมาเซ็นสัญญาคู่มิตรกัน นะครับ สโมสรหนึ่งก็เป็นสโมสรที่อยู่ทางภาคสามสามหกศูนย์
เนี่ย มอบใหม่มอบใหม่มอบใหม่ มอบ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  อืม
อยู่ทางเหนือ เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมล้านนานะครับ ก็ทางทางใต้ก็เป็นหนุ่มปักใต้นะครับ หนุ่มปักใต้เมืองแห่งเกาะเมืองแห่งไข่มุกไข่มุกอันดามันนะครับ ก็ ทั้งสองสโมสรรู้สึกว่าจะร่วมกิจกรรมกันมาหลายครั้งแล้วเท่าที่ผมทราบนะครับ ครั้งล่าสุดนี้ก็ท่านนายกได้เรียนว่าได้ทำกิจกรรมแมทชิ่งแกนร่วมกันใช่ไหมครับ ก็เป็นผลสำเร็จเรียบร้อย นะครับก็ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งการเป็นคู่มิตรกัน ก็ เป็นที่ยินดีฮะที่ได้รู้จักกัน